นะเด็กไทยไม่แพ้ชาติไดเนโรนะครับผมอ่ะมาแล้วก็น้องอ่ะชักเพลงอะไรชักเพลงอะไรเอาอะไรดีอะไรดีอะไรดีเพลงอะไระเพลงอะไรดีเดี๋ยวใกล้ใกล้มาหน่อยนะครับเดี๋ยวพี่พี่ตอดนี่ให้นะฮะอ่เดดเปซิโตเออนั่นเลยมันมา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 โอ้นี่ครับเดดเปซิโตเวอร์ชันเวอร์ชันของน้องนะฮะเอาเลยอ่าก็เล่กก็เล่กวา้รยกขนัดนเลย อ่าไม่พื้นเดี๋ยวช่วยกันสองคน,น okay ด้านหลังก็น้องสายฟูนะครับเป็นพ่อของน้องเฟสนะฮะเราเห็นกันในไลฟ์บ่อยอยู่แล้วน่ารักที่สุดไปเลยน้องจัดยาไปเดดปาซิตโตท้ทีน้องอคีกี่แผ่นได้ไหมกี่แผ่นร้องได้ไหมได้ค่ะเออเอาแบบคีปกติอะไรคะปกติจะได้โอเคนี่นะนี่เขาเรียกว่ามืออาชีพกบมืออาชีพจัดไป <laughs> อบส

Mami, ni en un país, así que en sin ningún aburro. Despacito, pero creo que antes que yo des

Para que me siguen contigo Despacito Despacito es fácil, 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 un fácil, es fácil, es fácil, es fácil, vamos a es poquito es y un cabeza, pero a mandarlo aquí no sé <I curse> <iahn người>